ครับตอนนี้ก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัดเข้าสู่หน้า draft หน้าแบนฮีโร่นะครับในการเจอกันของ เอ็ม ไอ ที เอส และไนท์ไทยครับในเกมแรก มาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ อย่างที่บอกไปครับนี่คือการแข่งขันนะครับ The Legend of Colosseum นะครับก็เป็นการจัดของน้องๆมหาวิทยาลัยศรีปทุม ซึ่งอย่างที่บอกคืออาการแข่งขันเรื่องการแข่งขันในวันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีน้องๆเลยนะ
ครับ
น้องๆนี่มืออาชีพมากนะครับ production จากศรีปทุมนะฮะน้องๆมาทำหลังบ้านโอ้โหแบบแต่ละคนเก่งๆทั้งนั้นนะครับ
เก่งมาก ใช่คือจริงๆจานมันไม่ใช่แค่หลังบ้านนะครับ เพราะว่าหลักสูตรของทางศรีปทุมเนี่ยให้น้องเริ่มต้นตั้งแต่ส่วนแรกเลย
อืม โอ
นั่นก็คือการวางแผนโปรเจกต์
้
วางแผนโครงการ
นะ
รวมไปถึงวาง proposal แล้วก็ไปหาสปอนเซอร์
โอ้
ซึ่งต้องบอกว่างานแบบนี้มันคืองานระดับที่แบบว่าเอาไปขายงาน production ต่างๆ
อืม
แล้วเป็น event organizer ครบรูปแบบจริงๆ คือในส่วนหลังบ้าน production เนี่ยน้องๆแบบฝึกฝนกันมาแบ่งหน้าที่คือคือจากที่ฟังโครงการมาเนี่ยคือจะมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยยี่สิบห้าคน
โอ้
ซึ่ง ยี่สิบห้า คนก็จะแบ่งแต่ละหน้าที่เลยตั้งแต่ project manager caster manager ดูแลกราฟิก
อืม
ดูแลสตรีมมิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นน้องๆ จะได้ทำทุกหน้าที่และเข้าใจทุกๆองค์ประกอบนะครับในการจัดการแข่งขันจนกว่ามาจนถึงเนี่ยรอบออฟไลน์แบบนี้ในการถ่ายทอดสดเลย
โอ้โห
น้องๆ ก็จะต้องวาง layout deal กับกิจกรรมดีลกับสปอนเซอร์ดีลกับนักพากย์ดีลกับนักแข่งทุกอย่างเลยครับอาจารย์
อ่า โอ้โห ถือว่าเป็น เอ็ม ไอ
Butterflies born by thy wish, guided by lantern's light.
Your team is banning.
はやぶさ参上。
Your team is picking.
Already got 'em lined up in my sight.
Your team is picking.
They call me a hero because I saved my nation from falling apart.
Payback time.
Your team is picking.
Starlight of Pisces shines on my sword.
Muscle of iron, bones of steel.
Your team is picking.
ว่าจะมี position ในการยืนเยอะมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้ากลางในส่วนของ Feather Air Strike ในจังหวะการจ่าย ultimate แล้วเนี่ย จะทำให้เขาเป็นเป้านิ่งครับ ลาเซลอสจะใช้จังหวะตรง
My mission is to protect
นี้เล่น combo กับ
Your
lives.
ในส่วนของตัว สกัดได้ดีหรือเปล่าก็ต้องรอดูครับ
team is banning.
นี่คือแผนของ Nice Try ในการแก้ฟาซ่าแหละครับ
โอ้โห เป็นการ draft ฮีโร่ตัดกันไปตัดกันมาดีพอสมควรเลย
ครับ
เนี่ยกับตัวกัดนี่ครับเอาเท้าการเดียนพี่เบิร์ดบอกเลยอ่ะนะครับในการ draft การแบนฮีโร่ก็เพิ่งจะเริ่มใน phase แรกเท่านั้นนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับใน
ครับ
Mobile Legends แล้วก็น้องๆที่ดูอยู่หน้าไลฟ์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆที่ไม่ได้ดูในเกมช่วงเช้านะครับก็ได้กลับมาดูรอบชิง
Your team is banning.
ยังทันอยู่นะวันนี้นะจะได้เห็นการบวกกันแบบดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอน
ทันทันทัน
เพราะป่าอย่างอิชิโอคอจะปะทะกับป่าอย่างน้องเมธเนี่ยหรือเมธเนี่ยตัวตึงเนี่ยต้อง
ครับ
ยอมรับเลยว่าทั้งสองคนเนี่ย skill play เอาเรื่องเลย อยู่ที่ว่าใครจะพิ้วกว่ากันเนี่ยและเกมนี้จะมี
อ่ะ
warp ให้เห็นเหมือน สอง เกมที่ผ่านมาหรือเปล่า รอชมได้เลยครับ
ใช่ครับ อย่างที่จานม้าบอกเลยนะ ทั้งน้องเมธนะครับ แล้วก็อิซูคอเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นป่าระดับต้นๆแล้วล่ะนะครับของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
อืม
ที่จะต้องมาห้ามหันฝีมืออยู่ที่ว่าจังหวะละครับในการเก็บ object หรือจังหวะในการเดินเกมจะสามารถเดินเกมช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้แบนใน phase ที่สองเนี่ยตัดเป็นอวีจงออกไปนะ
The hunt begins.
Your team is banning.
ครับสำหรับพญามังกรนะครับที่สามารถแปลงร่างอย่าง
โอ้โห
Black Dragon Form นะครับในการที่โซนพื้นที่แนวหลังเติม fight ดีอวีจงถูกตัดออกไปครับไม่อยากให้กับตัวละครอย่างนารากรหรือโนเซนเนี่ยเอามาเล่นเพื่อกดดันเลนพร้อมกับรูบี้นะครับในการที่จะถูกแบนออกไปด้วยนะครับน่าสนใจมากๆครับสำหรับในแมตช์นี้
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็กัปตันของทั้งสองทีมอย่าง กัปตันนะฮะศูนย์สามหกเจ็ดนะครับของ
ครับ
เอ็ม ไอ ที เอส แล้วก็กัปตันแคตตี้นารุวันนี้
อ่า
ได้ปะทะฝีมือกันอย่างแน่นอนนะครับไม่มีโอกาสไหนดีเท่าโอกาสนี้แล้วทั้งสองทีมใส่ให้สุดนะครับในสนามนี้ถือว่าเป็นสนามที่ พิสูจน์นะครับว่าจะ สามารถเอาชัยชนะแล้วคว้าแชมป์รายการนี้ไปได้หรือเปล่าและตอนนี้
I will choose my own
มี การแบนเพิ่มออกไปครับตัดในส่วนของอาร์ลอตครับในฝั่งของ
Your team is banning.
เอ็ม ไอ ที เอส ครับแล้วก็มีการรูบี้มีการแบนรูบี้เพิ่มมาของไนท์ทรายดาบฮีโร่ใน phase ต่อไปครับกำลังจะเริ่มขึ้นหลังจากที่ไนท์ทรายนะครับแบนในตัวท้ายที่กำลังจะแบนตรงนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันเลยว่าจะแบนอะไรตอนนี้หลายตัวหลุดอยู่เยอะมากๆอยู่ที่แผนละนะในฝั่งไนท์ทรายและ
ใช่ครับ
เอ็ม ไอ ที เอส มาดูกันครับ
เอาครับต้องดูเลยครับว่าจะตัดตัวอะไรออกไปนะครับตอนนี้ก็พยายามจะจี้เลนข้างของทั้งสองทีมแหละครับเพราะว่าเลนข้างใน patch ปัจจุบันค่อนข้างมีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะครับในการที่จะเดินเกมนะครับเพราะว่าเลนข้างเนี่ยจะเป็นเลนที่มักจะโดน
ครับ
gank บ่อยนะครับแล้วพอโดน gank บ่อยๆเขาค่อนข้างให้ความสำคัญครับเพราะว่าจะเป็นตัวที่สามารถเอามาใช้ทั้งเป็นในเรื่องของการรับ damage เล่น teamfight เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย meta ก็คือจะเน้นในเรื่องของการที่เดินเกมของเลนกลางแล้วก็ ป่าเนี่ยในการที่จะแบกรับ
This land is our homeland, and it will soon be our burial ground.
damage ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น เลนข้างต้องเป็นตัวที่รับ damage ได้จ่าย damage ได้ยิ่งดีหรือจะเป็นตัวที่สามารถรับ damage แบบเต็มที่เลยก็จะเป็นตัวที่เอามาใช้ในการเดินเกมมากขึ้นนะครับของทั้งสองทีมครับ
ในเกมนี้อาจจะ ได้เห็นตัว fighter นะเดือดๆเยอะๆก็เป็นได้เพราะว่าดูจากการ draft มามีโอกาสที่จะ flex นะครับในส่วนของ gold lane ให้เป็น fighter ได้เห็นการปะทะกันอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้โอ้โหหน้าไลฟ์ก็กองเชียร์ก็คับคั่งนะวันนี้นะใครเชียร์
ครับผม
เอ็ม ไอ ที เอส พิมพ์ เอ็ม ไอ ที เอส นะครับใครเชียร์ Night Try พิมพ์ เอ็น ที แต่กองเชียร์หน้าสนามนี่พร้อมที่จะ ให้เสียงนะ
The night sky tells all.
เสียงเชียร์เสียงกรี๊ดกันแล้วหน้าในหน้าสนาม
Your team is picking.
เนี่ยศึกนี้จะเป็นของใครครับมีเดี๋ยวเปิดมาเพิ่มครับในฝั่งของ เอ็ม ไอ ที เอส อย่างเอสรันดาความสามารถของเอสรันดาหลายคนน่าจะรู้ดีในการยืนค้ำไฟครับโอ้โหแล้วค้ำไฟดีมากในการปั๊มซาดักแดนโดดเข้าไปใช้ฟิลลิ่งซามูนนะครับพร้อมกับกระโดดล้วงแนวหลังก็ถือว่าเป็นตัวที่น่ากลัวอีกหนึ่งตัวอย่างเอสรันดามีโอกาสครับที่เอสรันดาตัวนี้จะไป
ครับ
gold lane ก็เป็นได้หรือจะเป็นเอสรันดา offlane แบบแผน original เลยรอติดตามชมกันไปครับแต่ไนท์ทรายครับต้องมีการรับฮีโร่เคาน์เตอร์มาบ้างไม่งั้นเนี่ยเหนื่อยแน่นอนในเกมนี้
โอ้แล้วเหมือนจะมองไปที่ตัวละครอย่างยูเรนัสกับ Xbox แหละครับ
อืม
ซึ่งก็เป็น สอง fighter ที่กดดันได้ดีอยู่แล้วนะครับ Xbox นะครับมี Last Insanity นะครับในการกดดันเป็นแบบ
ครับ
True Damage ระเบิดพลังใส่วง fight ที่อันตรายนะครับ ตอนนี้เหมือนจะมองไปที่ สอง ตัว นั่นคือทามัสกับ Xbox แหละครับสอง
โอ้โห
ตัวตรงนี้ล็อกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งทามัสและ Xbox นะทามัสก็เห็นแล้วแหละครับในความโหดร้ายนะครับตั้งแต่ในคู่แรกแล้วนะครับทามัสก็เป็นตัวทับ
โอ้โห อ่า
damage ได้ สามารถยืนค้ำได้ดีจ่าย damage เข้าหน่วง fight ยืนแทงได้นานมากๆนะครับสำหรับทามัสเล่นกับ Xbox ตรงนี้เลนข้างของ Nice Try อันตรายเหมือนกันครับ
ยี่สิบวินาที สุดท้ายนะในการ draft ตัวสุดท้ายของ เอ็ม ไอ ที เอส ครับเดี๋ยวรอดูได้เลยว่าจะเป็นตัวไหน คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก็ย้ำกันอีกครั้งแล้วกันนะสำหรับนะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับนะของรางวัลจาก
ครับ
น้องๆมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับเพียงแค่น้องๆเนี่ยเนี่ยชมการแข่งขันนะครับแล้วก็กดติดตามเพจนะครับกดไลค์กดแชร์ใส่แฮชแท็กเข้าไปนะครับก็จะลุ้นรับนะของรางวัลนะอย่างบัตรนะภาพยนตร์บัตรชมภาพยนตร์ของเมเจอร์แล้วก็ฟิตเวย์แบมนะ
เอาครับตอนนี้ก็เกมการแข่งขันครับกำลังจะเริ่มต้นมาแล้วนะครับสำหรับทั้งสองทีมครับลงตัวละครกันมาครบแล้วด้วยครับยังไงฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้อย่างเต็มที่นะครับและอย่าลืมไปเพิ่มพลังกันด้วยตอนนี้หน้ากองเชียร์นะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
ครับ
ในรอบชิงชนะเลิศกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับในการแข่งขันครับของไทยรายการ
อ่า
The Legend of Colosseum ที่ศรีปทุมตอนนี้การแข่งขันเดือดแน่นอนครับ
อืมเนี่ยตอนนี้ก็ รอครับรอเตรียมความพร้อมนะฮะก็สามารถเนี่ยดื่มฟิตเวย์แบมได้นะฮะเพื่อจะเติมความพลังนะครับแล้วก็สร้างเสริมกล้ามเนื้อ
อ่ะ ครับ
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อไม่ใช่กล้ามเนื้อเอออ้าวอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปดื่มกันได้แล้วก็อย่าลืมไปดูหนังที่เมเจอร์ด้วยแต่ตอนนี้มารับชมการแข่งขันได้เลย
เอา ไป
line up ตอนนี้สรุปมาเป็นเรียบร้อยทามัสเอ็กบอกก็ตัวตะกัดลาเซลอสคิมมี่ครับอีซุนชินฟาซ่าไฮลอสนะครับเอสเมรันดาแล้วก็อัลฟาครับนี่คือ
ว้า ว
line up ของตัวละครทั้งสองทีมไปดูกันในเกมเลยครับ
โอ้โห ตัดเข้าสู่สนามการแข่งขัน Mobile Legends The Legend of Colosseum นัด Grand Final เกมนี้จะเป็นใครที่ได้ก่อนระหว่างไนท์ไทยกับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับมาดูการยืนเล่นกันหน่อยครับในฝั่งของ เอ็น ที หรือไนท์ไทยหยิบมาเป็นคิมมี่เลนกลางครับลาเซลอส jungle ครับของ Is Your Call ครับโลมมิ่งเป็นฮาลิครับเล่นเป็นกระโตรกัดส่วนด้านบนครับใช้ Xbox Off Lane แต่ตรงนี้โดน first blood ไปครับศูนย์
โอ้
สาม หก เจ็ดครับไปได้ในโซ่ไฮรอดครับ
โอ้เนี่ยครับก็กลายเป็นว่ากดดันก่อนนะครับสำหรับทางฝั่งราเซลอสครับ กลายเป็นว่าโดนกดดันจากฝั่งศูนย์สามหกเจ็ดเลยครับแล้วกดอีโมจิละครับคือจังหวะการเข้ามาแหละครับแล้วมากดดันลึกเลยนะครับกลายเป็นว่าขึ้นนำครับ
เออ
เอ็ม ไอ ที เอช ขณะที่แล้วผลฝั่ง เอ็ม ไอ ที เอช ครับศูนย์สามหกเจ็ดนะครับเล่นเป็นไฮลอสนะครับน้องเมธอีซุนชินครับเมอร์ฟี่เล่นเป็นฟาซ่านะครับนารากรนะครับเกมนี้จับมาเป็นอัลฟาครับขณะที่ในส่วนของโนเซนครับเล่นเป็นเอสเมอรันดาแหละครับนี่คือ line up ของทั้งสองทีมนะครับก็ถือว่าเริ่มต้นเกมมาได้ไวนะครับสำหรับทางฝั่ง เอ็ม ไอ ที เอช ครับเกมตอนนี้ก็ขึ้นนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับนี่ครับพยายามจะ make play เลยครับศูนย์สามหกเจ็ดนะครับเล่นกับฮาร์ลีครับก็ตัวตะขาดต้องระวังแหละครับพยายามจะโซนให้กับทางฝั่งในส่วนของคิมมี่แหละครับได้ยิงได้เยอะที่สุดครับ
อืมหนึ่งนาทียังเป็นมิดที่เก็บ First Blood ไปได้นะแต่ว่าใน ขณะเดียวกันในฝั่งของ เอ็น ที หรือ Night Try เองก็รอดูเกมเนี่ยดักแก๊งคืนบ้างนะจะดูว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเลนกลางต้องเคลียร์ก่อนครับเมอร์ฟี่ครับทำ wave ที่เลนกลางแล้วก็ส่งลิงก์มาเหมือนกันครับ เอ็น ที รีบเคลียร์ครับคิมมี่การเดินเกมสำคัญครับในการเคลียร์ wave แล้วก็การเติม object บริเวณเต่าเนี่ยสำคัญมากๆถ้าช้ากว่าเนี่ยต้นเกมอาจจะเสียเปรียบครับเปิด Texture Pulse เข้าไปก่อนครับคิมมี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับที่ทีมงานจาก เอ็ม ไอ ที เอส ถือว่าโซนได้ดีแล้วได้ตอบเรียบร้อยฟราซ่าจ่ายฟลาเทอร์แอร์ไซด์เข้าไปครับมีกระตรกัดมาสไลด์จะเล่นกับไอรอนน้องเมดมาด้านหลังยังไงได้หรือเปล่าสไลด์ออกไปทันทีครับนรกรฟลออัพครับ
หุย
เอ็ม ไอ ที เอสปะทะกับ
หุย
ไอ ที แล้วเป็นเอสเมดาโดนเซนเก็บอาริสไปได้ครับโปกไปเรื่อยๆลิงโอ้โหจะโดนต่อด้วยด้านในแล้วเป็น double kill จากเอสเมดาเก็บในโซคิมมี่ออกไป
กูต้องบอกว่าโนเซนครับในทัวร์นาเมนต์นี้เล่นได้โดดเด่นเลยครับและสุสามหกเจ็ดครับจังหวะนี้รีคอร์ใส่เลยครับ
โอ้โห โอ้
warp ช่ำๆครับ warp ถูกกฎหมายนะครับเกมนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับใครที่เพิ่งมารับชมนะครับแต่ fight ที่ผ่านมาครับ play การเล่นของทางฝั่ง เอ็ม ไอ ที เอช ครับคือพยายามจะใช้แนวหน้าเนี่ยในการไปคัดให้ทางฝั่งโซนเนี่ยมันสูงที่สุดนะครับไนท์ไรเนี่ยจังหวะ contest object อย่างเต่าเนี่ยไม่ถึงเลยครับเมาเทนจ็อกเกอร์ครับตัวนี้ฟันเทอร์แอร์สไตร์ตามมาครับแล้วเปิด
เฮ้ย
position เป็นเมอร์ฟี่เลยครับที่เก็บลิงก์ไปต้องใช้
ว้าว
ulti ครับในการออกจาก fight มาเลยครับสำหรับทางฝั่งฮาร์ลีครับกลายเป็นว่า fight ครับมันเดือดจริงๆครับ เอ็ม ไอ ที เอช ครับห้าต่อศูนย์ kill กดดันไนท์ทรายตั้งแต่ช่วงสามนาทีครึ่งเลยครับ
โอ้โหสามนาทีที่เป็นสามนาทีกดดัน และเดินเครื่องหนักมากครับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับโอ้โหแล้วโดนกดดันครับ เอ็น ที เอ็น ที ต้องใช้ทามัสเข้าไปไขสู้ครับนนเซนต้องปั๊มซาดักแดนเข้ามาครับเดี๋ยวดูว่าโอกัสโซกับนนยังไงนนเซนจะไหวไหมเลือดเดียถอยก็ได้มาสเวของศูนย์สามหกเจ็ดของ เอ็ม ไอ ที เอส กดดันด้านบนแคตตี้นาลูครับไม่น่าจะอยู่ง่ายแล้วครับแล้วอัลฟาไปปาดนรกร
หุย
จะไหวไหมเรียบร้อยครับเสียให้กับนรกรของ เอ็ม ไอ ที เอส ครับ
โอ้แล้วต้องยอมพลีชีพแหละครับยื้อได้นานอยู่นะครับสำหรับทางฝั่งแคตตี้นารู้ครับไม่แย่แหละครับตอนนี้ก็เบิกสกอร์แรกครับให้กับทางฝั่งไนท์ทรายมาเลยครับจังหวะยื้อครับคือตอนนี้ เอ็ม ไอ ที เอส ครับ aggressive มากๆเลยนะครับในจังหวะการเข้ากดดันครับแล้วตัดทรัพยากรครับคือพอได้ play แรกมานะครับใน fight บริเวณก่อนจะ หลังจากเล่นเต่าแล้วนะครับ ก็อีซุนจินแหละครับมาเติม damage แล้วต้องชมโนเซนแหละครับจังหวะเก็บ double kill นะครับเกมนี้คือถือว่าเล่นได้โดดเด่นด้วยครับทั้งในเรื่องของการกดดันเลนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการมาเติม fight โนเซนเกมนี้ก็ต้องบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งโดดเด่นแหละครับ
โอ้โห นี่ครับ เอ็ม ไอ ที เอส ก็ได้ Object ไปอีกครั้งครับ เสียเต่าให้กับ เอ็ม ไอ ที เอส ไหนทรายต้อง grouping กันใหม่ครับ การเดินเกมสำคัญมากๆครับ
อุ้ย
ลิงเคลียร์กลางอ้าว แต่บริเวณด้านบนครับ เป็นยีซุนชินครับที่ไปได้ Xbox เสียไปหนึ่งในฝั่งของไนทรายโอ้โห เดิน gank กันรวดเร็วมากๆครับในฝั่งของ เอ็ม ไอ ที เอส ต้องระวังแล้วครับ การเดินเกมไม่ธรรมดาครับ เมดเข้าไปกดดันมาแต่ด้านล่างโดนสามครับสามต่อหนึ่งไม่ถือว่าลุมโนเซนฟิกเกอร์ถอยออกไปได้
เฮ้ย โอ้
เป็นเอสเวรันดาที่ดีตัวเองออกมาแล้วเมอร์ฟี่เติมฟาเธอร์แอลซอยโอกาโซกดไล่เลยครับเปิดอัลติเมทสกิลอย่างอินเฟอร์โนครับต้องถอยออกมา
แอสไร คือดิฉันต้องบอกเลยนะว่าโนเซนเนี่ยเขารับ damage ได้ดีมากๆคุณคือประเด็นเนี่ยคือเขามากันเยอะเลยทำให้ยื้อเพื่อนเนี่ยแล้วมาสอดจังหวะสองแล้วดูเนี่ยเปิดก่อนเล่นพัทเวเลยค่ะพยายามจะเข้าไปเล่นด้านล่างพยายามจะเข้าไปพุ่งไปใส่สุดท้ายตรงนี้ไหวไหมครับ
อ่า เฮ้ย ไหวไหม
burst damage เข้ามาแล้วเป็นฝั่งอัลฟากันที่เก็บไปได้โนเซนเก็บฮารีไปด้วยค่ะคุณกลายเป็นว่าเข้ามาโถมได้ดีเก้าต่อหนึ่งเลยดิฉันเนี่ยกรี๊ดเลย
โอ้ อืม อ๋อสวัสดีพี่น้องประชาชนด้วยนะโรเล่นอะไรกันเนี่ยฮะอ่ะต่อเนื่องครับตอนนี้มี ละกรครับที่ลงมาเติมครับแล้วเคลียร์ด้านล่างไปได้ในฝั่งของ เอ็น ที อิสเซียคอกับลิงต้องพยายามประคองกันไปครับห้านาทีผ่านการเงินโดนทิ้งห่างไปครับตอนนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับในฝั่งของ เอ็ม ไอ ที เอส ส่วนไนทราย หนึ่งหมื่นสามพัน เรื่องการเงินสำคัญมากๆครับดาพีโลไม่มีนักยิงด้วยครับไฟกันเหนื่อยแน่นอนครับทั้งสองทีม
หุย โอ้พยายามจะใช้ traction pulse เลยครับในการรวบเล่นครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ในส่วนของ traction pulse นะครับของทางฝั่งลิงเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากๆนะครับของทางฝั่งไนท์ไรในการ set up ครับแล้วก็ต้องรอเล่น combo กับทางฝั่งฮาริโอ้แต่ทางฝั่งอัลฟาเหมือนกันด้านหลังครับสปีอัลฟาตามมาแล้วพยายามจะเข้ามาลำสุดท้ายได้หรือเปล่าครับตอนนี้
เฮ้ย ลาน
damage ฮาริต้องกระโดดเลยครับใช้
เฮ้ย
ultimate กลับมาแล้วโนเซนครับไปปิด damage ครับเก็บทางฝั่งแคตตี้นารู้ไปได้จังหวะเข้ามาของโนเซนโคตรจะดีแต่โดนยิงสวนเข้าไปเพราะว่าไปลึกเกินไปครับเป็นอีกตัวกอที่เก็บโนเซนไปไม่ได้ครับ
ว้าว โอ้โห
เอ็ม ไอ ที เอส ก็ยังบุกอยู่บริเวณตรงกลางครับแต่ tower ตรงกลางนี้โอกาสจะได้เนี่ยมันน้อยเพราะว่า ดี พี เอส ในการตีป้อมมันน้อยเหลือเกินครับทั้งสุสานมงเจ็ดแล้วเมอร์ฟี่ครับ
โอ้โหบรรยากาศในสนามตอนนี้ค่อนข้างที่จะตึงเครียดแล้วครับในฝั่งของ เอ็น ที รอโต้กลับแล้วแต่ว่า เอ็ม ไอ ที เอส เองก็ยังรักษาเนี่ยการเดินเกมที่ค่อนข้างแนบเนียนมากๆแต่ตรงนี้โดนเทชเผาเข้าไป
เฮ้ย
เอ็น ที ได้มาครับเป็นกระตะกัดที่เก็บในสองอัลฟาไปได้เปิดฟาเทอร์แอลไซครับหลาเซตี้ระเบิดใส่อากาศธาตุเมอร์มาฟี่บินออกนาทีโดยใช้ฟิงบายฟิง
โอ้กลายเป็นว่าไปดักเก็บนารากรแหละครับแต่ไมเดียตอนนี้ก็พยายามจะบุกใส่เยอะจริงๆครับเจ็ดนาทีแรกครับเป็นฝั่งที่คุมเกมกดดันเลยครับเอสยัวครอเนี่ยก็พยายามจะเคลียร์ wave ด้านล่างสุดสามหกเจ็ดนี่เรียกเพื่อนมาแล้วเหมือนกันนะครับจังหวะเดินเข้ามาเมอร์ฟี่ตามมาหนึ่งคนพยายามจ่ายทำเองครับตอนนี้ครึ่งหลอดของเอสยัวคอ พยายามจะกัน wave ด้านล่างอยู่เหมือนกันนะครับโนเซนเนี่ยก็ทำ wave creep มาเลยสุดท้ายหกเจ็ดครับเดินโซนแอฟเตอร์แอสไตร is your call พยายามจะรำครับแต่บอกเลยตอนนี้ขอ
อุ้ย
is your life มาก่อนแล้วกันครับได้ kill ไปพยายามจะหาแคตตี้นารู้ครับต้องใช้ลาดินซี่ครับในจังหวะการออกจาก fight มาเลยครับ
ระเบิดตัวเองออกมาครับเกตตี้นารุโอ้โหฝั่งของ เอ็น ที ดูในไทยก็พยายามหาจังหวะสวนใน เอ็ม ไอ ที เอส ครับแต่ไม่มีทางด้านของความผิดพลาดเกิดขึ้นเลยครับแล้วตอนนี้ไหลเข้าไปต่อเอาแล้วความหวังเดียวครับสับเปียออฟอัลฟาไปปาดแล้วเติม
เฮ้ย โอ้
damage ใส่ครับโอกาโซเทได้สวยครับเสียศูนย์สองเกมไปในฝั่งของ เอ็ม ไอ ที เอส แต่โอกาโซบอกใจถึงพึ่งได้ดารากรโดนล่วงไปเสียไปสองไหนทรายองลงครับเดี๋ยวดูว่าจะสวนได้ไหมไหนทรายกลับมาอีกครั้งครับพี่เบิร์ด
เฮ้ย โอ้จังหวะสวนกลับดีครับคือจริงๆเปิดด้วยอัลฟาของนารากรสวยแล้วนะครับแต่ประเด็นคือ damage ในการปิดเนี่ย้ไม่ลงครับไม่สามารถปิดในส่วนของทามัสได้กลายเป็นว่าโดนสวน
โอ
damage กลับไปนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็รอสวนกลับมาไม่ว่าจะเป็นอิสลัวคอหรือคิมมี่นะครับที่ยิงจ่าย
โว้
damage กลายเป็นว่าช่วงตรงกลางครับเป็นจังหวะ fight ที่ดีครับของทางฝั่งไนท์ทรายการเงินเนี่ยเริ่มกลับมานะครับการเงินห่างอยู่ที่ระยะ ห้าพัน โกโดยประมาณนะครับห้าต่อสิบเอ็ด kill ตอนนี้ต้องค่อยๆดึงโมเมนตัมแต่โดยรวมเนี่ย เอ็ม ไอ ที เอส ยังเป็นฝั่งที่คุมเกมได้เปรียบอยู่ครับ
เดินวนเวียนกันไปแล้วเทคชั่นพาวของคิมมี่ครับใส่โดน
เฮ้ย
damage เวทแบบมหาศาลครับแต่โดนเอสบันด้าเอาคืนทันทีในส่วนของลาเซลอสไม่มี Is Your Call เล่นครับใน fight นี้เลือกที่จะ grouping กันต่อครับในฝั่งของ ไอ ที เอส โอ้โหไปพลาดท่าครับในทรอยโดนดักจับครับ ติดเนี่ยครับตรงนี้เล่นลำบากมากๆครับในฝั่งของไนทรอย
คือต้องบอกว่า เอ็ม ไอ ที เอส ครับตอนนี้คือเขาวิเคราะห์แล้วแล้วก็พยายามจะแก้ในส่วนของ Night Try นะคือมองว่าทางฝั่ง
อืม
Night Try เนี่ย It's Your Call เนี่ยจะเป็นตัว key หลักในการที่จะเดินเกมเพราะฉะนั้นเขาพยายามอ่านในการเดินเกมของทางฝั่ง jungle อย่าง It's Your Call ราเซลอสครับว่าเดินไปทางไหนแล้วรอดักก่อนทำให้รูปเกมของทางฝั่ง Night Try เนี่ยเล่นได้ยากครับนี่คือการตัดแผนของทางฝั่ง เอ็ม ไอ ที เอส นะครับพยายามจะตัด jungle อย่าง It's Your Call ให้ได้เล่นยากที่สุดครับ
โอ้โห พอผู้เล่นไม่ครบห้าเนี่ยก็โดน snowball เรื่อยๆเนี่ยถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยจะต้องรอครับแล้วรอเล่นทีเดียวในฝั่งไนทรายตอนนี้ เอ็ม ไอ ที Has ครับระบบหลอดกำลังมาที่เลนกลางเดี๋ยวดูว่าระบบเกมรับของไนทรายจะเข้มขนาดไหนเปิด Mountain Shocker เอียชินเปิดก่อนครับแล้วเล่นทันทีครับน้องเมธมาใส่สุดไม่สนลูกใครเอาตามเดือดการเดือดมาอารากรไปเทได้แต่โดนนาลูกเขาเตะแท็กไปเสียให้กับในฝั่งไนทรายบ้างแล้วปะทะกันอยู่ตรงกลางครับเอสเรน่าฟิลลิ่งซามูนปั๊มสารแดนขึ้นมา
เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ลาสดอต
สามหนึ่ง ไม่ถือว่าลุมของโนเซน
อิสจัวคอโดนไล่ครับตรงนี้และเจอสุสานโมเจ็ดครับปิดไปอีกหนึ่ง
ว้าว
kill สิบสี่ต่อหก kill fight นี้แลกหนึ่งต่อสองนารากรครับยอมพีชีพสุดท้ายได้โอยคัตสึกับในส่วนอิสจัวคอมาแล้วพา wave creep ครับมาที่บริเวณด้านล่างต้องการจะบุกใส่แล้วครับสำหรับทางฝั่งศูนย์สามหกเจ็ดไฮลอสรอดูอยู่ฟัตเตอร์แอร์สไตร์ฟิกเกอร์เล่นเลยครับเมอร์ฟี่เข้าไปด้านหลังวิ่งไปวิ่งตรงนี้กระโดดลงมาแล้วคนโดนเผาอยู่ตรงกลางเอสเมอร์ลาด้าแล้วเป็นทางฝั่งไฮลอสแหละครับที่โดนเก็บไปจากไฮ
เฮ้ย อย่างไงไหนไทย
ริ
โอ้โห แล้วเป็นเมดิไทยแลนด์เรื่องถอยครับ เอ็ม ไอ ที เอส ตอนนี้ยังขึ้นบ้านในฝั่งของไนท์ไทยไม่ได้ครับเกมสวนเดี๋ยวมีเห็นแน่นอนไนท์ทราย
เอาครับจะเป็นยังไงล่ะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเริ่มกันได้ดีมากขึ้นนะครับด้วยความที่มีตัวละครอย่าง Xbox นะครับแล้วก็คิมมี่ที่สามารถช่วยในเรื่องของการเกมเว็บคลิปได้เมดิไทยแลนด์ครับตัวนี้ตัดทุกไปก่อนครับไม่ให้อิจัวคอได้เล่นง่ายๆครับเพราะว่าส่วนสำคัญเลยใน
ว้า ว
damage ของทางฝั่งไนท์ไทต้องมาจากเขานะครับนั่นคือลานสล็อตของอิสจัวคอครับ
โอ้ความตั้งใจของไนท์ทรายแล้ว เอ็ม ไอ ที เอส ก็พอๆกันนะแล้วก็สิ่งสำคัญคือการเดินเกมนี่แหละครับที่จะต้องเนี่ยเดินเกมกันให้ดีครับในฝั่งของ เอ็ม ไอ ที เอส และไนท์ทรายสิ่งสำคัญคือความผิดพลาดใน phase ต่อไปในการเล่นหลอดเนี่ยสำคัญเลยครับอย่าพยายามพลาดเด็ดขาดครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ
ครับ
เอ็น ที หรือ เอ็ม ไอ ที เอส เพราะว่าหลอดตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆแล้วมีการกด recall ได้หยิบจิ้มเข้าไปครับในฝั่งของ
อุ้ย
เอ็ม ไอ ที เอส นารุต้องถอยออกมาแค่ที่นารุเผาใส่ครับเป็นเฟมิสไซครับตอดใส่ศูนย์สามหกเจ็ดยังเข้าไปไม่ถึง เนี่ยแผงหลังของ ไนท์ทรายครับ
โอ้แต่ก็ถือว่าแลก ulti นะครับของทางฝั่งไฮลอนมาได้แล้วก็ได้
เออ
ulti ของทางฝั่งเมอร์ฟี่ด้วยหารีจะเล่นยังไงครับตรงนี้มาเทช็อกเกอร์ครับเช็คตำแหน่งเลยครับความได้เปรียบของอีซุนชินแหละครับนั่นคือการได้เช็คตำแหน่งแหละครับของทางฝั่งไนท์ทรายได้นะเพราะว่ามันจะมีส่วนสำคัญในการเล่น
เฮ้ย
object ด้วยนะครับตอนนี้ก็รี cooldown แทคชั่นเผาเช็คไปบริเวณด้านขวาครับไม่รู้มีใครอยู่บ้างหรือเปล่าครับสิบสองนาทีตรงนี้ผ่านไปการเงินตามอยู่พอสมควรเลยครับไนท์ทรายต้องดูว่าเขาจะสามารถดึงกระแสของเกมกลับมาได้ไหมหลอดตัวนี้สำคัญมากๆครับสำหรับทั้งสองทีมอยู่ที่ว่าจะเล่นยังไงครับ
โว้ สิบสองนาทีผ่านครับ ใจแลกใจแล้วครับตอนนี้ต้องดูว่าสื่อสารกันยังไงครับสิ่งสำคัญคือความพร้อมและการไฟครับแล้วเปิดฟาเทอร์แอร์ไซเอาตามการเดียนแคนเซิลฟาซ่าได้ก็จริงแต่ไม่ได้หลอดครับน้องเมธเขี่ยหลอดออกไปแล้วโดนปิด
หุย
damage หนักเกินไปคิวอย่างมากของยิวชินนนเซนไปได้ในส่วนของคิมมี่และตามมาน้องเมธเก็บไปสองเสียแคนตี้นารุและนี่คือภัยพิบัติระดับ เอ็ม ไอ ที เอส
เอาครับ เอ็ม ไอ ที เอส ตอนนี้ต้องการขึ้นบ้านครับมาพร้อมหลอดแล้วครับบอกเลยหลอดตัวนี้จะได้ดูหรือเปล่าแต่ขอดูก่อนครับสำหรับไฟนี้บริเวณด้านบน เอ็ม ไอ ที เอส ครับตีบ้านศูนย์สามหกเจ็ดครับได้ tower ด้านบนไปที่เรียบร้อยพยายามจะพาคลิปกันเข้า air strike ครับตอนนี้กดเข้ามาได้หรือเปล่าโอ้ยคาโซยังพยายามจะกัดได้อยู่ครับและยังกัดไม่ได้ครับแต่ตอนนี้คลิปคางก็มาครับ
โอ้โห เฮ้ย
tower กลางมีโอกาสเสียเยอะมากครับ
ปัญหาตรงนี้จะแก้ยังไงครับหนึ่งนี่ครับหนึ่งก็บอกว่า เวลาตอนนี้เนี่ยสิบสามนาทีครับก็พยายามที่จะกดดันในฝั่งของไนท์ทรายเรื่อยๆครับเมาเทนช็อกเกอร์จ่ายไปแล้วด้วยครับในฝั่งของแมทีเอส เอ็น ที หรือไนท์ทรายต้อง backpack กันแล้วครับหลอดด้านล่างมาครับเคลียร์ tower ออกไปก่อนฟาซ่าของเมอร์ฟี่เปิดฟาเทอร์แอร์ไซก่อเรียกอัสเวทิ้งไว้ครับแต่คนที่โดนอยู่ด้านในครับออกาโซไปลุยใส่เบรกของ
เฮ้ย ว้าว
เอ็ม ไอ ที เอส แล้วระเบิด damage มาเป็นอัลฟาสเปียร์ออกมาได้ครับดารากรฝืนใจตีอยู่แต่ด้านหลังโดนดอนเซนเข้าไปใคร damage มาแค่แต่รู้ต้องกันบ้านไหนทรายยังอึดไว้ได้อยู่แต่เป็นน้องเมธที่ได้ออกกระสุนเสียทาบัตเลยครับ
เขียนได้ไหม เฮ้ย คีบ เอ้า
เอ็ม ไอ ที เอส เอ็ม ไอ ที เอส ลุยอย่างต่อเนื่องแบบไม่หยุดยั้งแล้วเป็นลิงไปได้อัลฟานี่คือระบบเกมรับของไนทรายแต่โดนเมลฟี่เคลียร์ไปแล้วจบไปได้เป็น
เฮ้ย น้องเบส
เอ็ม ไอ ที เอส ที่นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เกม
อู้คือพยายาม